อะไรอะสว่านมาเจาะรูที่ฝาขวดแล้วยังไงต่อ เอาแอลกอฮอล์ฉีดลงไปในขวด แล้วยังไงต่อจุดไฟ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน ถ้าเกิดเราเจาะรูที่ฝาขวดและแอลกอฮอล์ฉีดเข้าไปในขวด พอจุดไฟมันจะกลายเป็นจรวดขวดน้ำ โอเคครับอันดับแรกผมได้ไปซื้อน้ำกับแอลกอฮอล์มาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคครับ ต่อไปผมจะทำการแกะน้ำออกมาแค่1ขวดนะครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ผมได้แกะน้ำออกมา1ขวดแล้วนะครับทุกคน ต่อไปผมจะทำการเทน้ำทิ้งออกให้หมดนะครับทุกคน ให้เหลือแต่ขวดเปล่า โอเคครับ ตอนนี้ผมได้เทน้ำทิ้งออกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ต่อไปผมจะเจาะรูที่ฝาขวดนะครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ผมได้เจาะรูที่ฝาแล้วนะครับทุกคน ต่อไปผมจะแกะแอลกอฮอล์ที่ซื้อมานะครับทุกคน ต่อไปผมจะเอาที่ฉีดที่ซื้อมาประกอบกับขวดแอลกอฮอล์นะครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ประกอบที่ฉีดกับขวดแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ต่อไปผมจะทำการฉีดแอลกอฮอล์เข้าไปในขวดนะครับทุกคน แล้วเราก็ปิดฝา
Now, here comes the music.
โอเคครับ ต่อไปผมจะแกะไม้ขีดออกมานะครับทุกคน แล้วผมก็จะเอาไม้ขีดไปจุดที่ฝาขวดนะครับทุกคน แล้วเราจะมาดูกันนะ ว่ามันจะเป็นจรวดขวดน้ำจริงไหม ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ 3 2 1เฮ้ย ผมทำได้ครับทุกคน